สวัสดีครับ ร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ฮอนด้า แจ๊ส คันนี้นะครับ คันนี้นะครับ ลูกค้านะครับเข้ามาจัดเป็นล้อขอบ 17 นิ้วนะครับ เป็นล้อใหม่มือหนึ่งตัวโชว์นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นขอบ 17 นิ้วนะครับ สเปคล้อหน้านะครับ กว้าง 7.5 ออฟ 42 นะครับ ล้อหลังนะครับ กว้าง 7.5 นะครับ ออฟ 35 นะครับ ตัวนี้เป็นทรงล้อหน้าตื้นหลังลึกนะครับ มีออฟแบบสวยมากๆนะครับ เป็นขอบเลสนะครับ ล้อใหม่ตัวโชว์ทรงยุค 90 นะครับ ตัวนี้คันนี้จับคู่กับยางใหม่ด้วยนะครับ เป็นยางแลนเซลนะครับ 205 45 17 นะครับ ตัวนี้เป็นยางไทยใช้งานค่อนข้างดีแล้วก็นุ่มแล้วก็เงียบนะครับ ก็ใส่กับรถเดิมๆสวยเลยนะครับ คันนี้ก็คือเป็น ฮอนด้า แจ๊ส GK เดิมๆนะครับ ไม่โหลดนะครับ คันนี้เดิมๆเลยเน้นใช้งานนะครับ ที่สำคัญนะครับ ไม่ล้นซุ้มด้วยนะครับ สวยมากๆนะครับ คันนี้ก็จบไปที่งบประมาณ 11,900 บาทนะครับ โดยใช้ล้อเก่าเทิร์นไว้นะครับ ก็จะสวยประมาณนี้เลยนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับ ขับแจ๊ส GK อยู่นะครับ เข้ามาจัดแบบนี้ได้เลยนะครับ ราคาเบาๆแบบนี้นะครับ ร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินจัดให้ครับ